สวัสดีค่ะศิริพรปัญญาเสนนะคะเป็นหัวหน้าโครงการ แกนนำวิทยากรนะคะกระบวนการลดรณรงค์บุหรี่ไฟฟ้าในจังหวัดลำปางค่ะก็มีการอบรมครูกนะคะสามสิบสามคนแล้วก็ครูขอเขตพื้นที่สองเขตพื้นที่เขตพื้นที่ที่หนึ่งก็คืออำเภอเมืองลำปางสามโรงเรียนมัธยมนะคะและก็เขตที่สองก็คืออำเภอแม่ทะนะคะก็สามโรงเรียนมัธยมรวมทั้งสิ้นหกโรงเรียนมัธยมก็เป็นหกทีมทีมละสิบห้าคนนะคะซึ่งก็จะประกอบด้วยแกนนำนักเรียนหรือสภานักเรียนแล้วก็คุณครูแล้วก็ผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็เพื่อที่จะเตรียมเด็กๆเหล่านี้นะคะซึ่งเป็นวิทยากรครูขอนะคะขยายผลในพื้นที่นะคะซึ่งการขยายผลมีสามระดับค่ะระดับที่หนึ่งก็คือทีมวิทยากรแกนนำนักเรียนก็จะขยายผลในระดับมัธยมก็คือโรงเรียนในพื้นที่ที่เป็นโรงเรียนมัธยมและก็โรงเรียนของตัวเอง
โทษภัยหรือว่าสิ่งที่มันอันตรายเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าเขาก็ตระหนักแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ถูกต้องเขาก็เลิกไปเองเนี่ยในในมุมมองของ เป็นผู้สอนเองคิดว่านักเรียนได้สิ่ง ที่ดีๆจากโครงการนี้จริงอะครับเด็กทุกคนอยากรู้อยากลองหมดแต่พอรู้เขามีความรู้เข้าไปเป็น ภูมิคุ้มกันให้ตัวเองครับเขาก็จะทำให้เขาอะสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีสำหรับตัวเขาได้ก็คือเขาได้รับความรู้จากโครงการนี้แหละครับทั้งการที่เพื่อนเขาไปสอนเขากับเขาได้มาเป็นวิทยากรเองจริงๆแล้วผมอยากให้มีทุกโรงเรียนเพราะว่าการที่เด็กเขาอะได้มีพื้นที่แสดงออกหรือว่าเขามีบทบาทในด้านต่างๆเช่นความรู้เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าครับทำให้เขาเนี่ยเกิดความตระหนักแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้เขาไม่ได้ทำสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมาอีกเนี่ยครับภาพรวมโครงการถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อนพมาศวงกุลเวรักษ์ค่ะ เป็นครูโรงเรียนธงชัยวิทยาค่ะ โครงการนี้ก็ดีค่ะที่ได้เข้ามาก็คือคุณครูได้รู้อะไรเพิ่มเติม สามารถบอกผู้ปกครองได้อย่างเงี้ยค่ะ คือมันลงมันเข้าถึงชุมชนได้ง่ายอะค่ะ ในเมื่อเราเด็กๆเขารับรู้ใช่ไหมคะ อย่างเด็กที่เป็นแกนนำสิบคนเนี้ย ก็จริงๆอะที่เอามานี่คือส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กที่เคยสูบบุหรี่เหมือนกันเนี่ยค่ะ คือเขาก็ทำให้รู้มากขึ้นจนเขาก็เหมือนเบาลงไม่ค่อยไปยุ่งกับพวกนี้แล้วค่ะ แล้วเขาก็จะไปบอกต่อในชุมชนของเขาอีกทีหนึ่งเงี้ยค่ะ ซึ่งค่อนคิดว่ามัน น่าจะต้องเน้นย้ำบ่อยๆอะค่ะ น่าจะเป็นความสม่ำเสมอของการให้ความรู้หรือว่าย้ำเตือนเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าอย่างถ้าเราลงไปแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ย เขาอาจจะได้รับแค่ช่วงต้นๆตอนนั้น แต่ถ้าเราผ่านไปปุ๊บเขาก็ลืม ค่ะ แล้วก็อยากให้จะแบบมันต้องสม่ำเสมอมากขึ้น อาจจะเป็นเทอมละหนึ่งครั้งไหมที่ต้องอบรมเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไปให้ความรู้แบบบ่อยๆ แต่ก็ทำให้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะอย่างที่กล่าวมาค่ะ มันลดลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็
ส่วนระดับที่สองเป็นการขยายผลในระดับประถมศึกษานะคะในเขตตำบลที่ตัวที่โรงเรียนตั้งอยู่แล้วก็ขยายผลในระดับชุมชนนะคะซึ่งเราก็มีสามต้นแบบนะคะในการขยายผลทั้งหมดทั้งหกทีมจะรวมทั้งยี่สิบสี่แห่งก็จะแบ่งเป็นต้นแบบอยู่สามระดับนะคะในระดับมัธยมศึกษาก็จะเป็นโรงเรียนป่าตันวิทยาและก็ทุ่งฝาง
คะลาวิวันอย่างตระกูลจากโรงเรียนทุ่งปักวิทยา แกมีทักษะการจัดการและการพูดที่ดีขึ้นเยอะต้องบอกว่าเยอะด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นแกในรูปแบบของการถือไมค์พูด อันนี้ก็จะมีการถือไมค์พูดเพราะเราจะพยายามให้ทุกคนได้ถือไมค์พูดอย่างน้อยๆก็จะเป็นการแนะนำตัวนะคะบางคนก็จากที่เรารู้ว่ามีความสามารถอยู่แล้วก็มีการพัฒนาจนเด่นชัดเห็นได้เด่นชัดแล้วก็มีการปรับการทำงาน ซึ่งตรงเนี้ยมันจะช่วยพัฒนาความสามารถในการจัดการของเขาในบทบาทหน้าที่ที่เขาได้รับแล้วก็แน่นอนพัฒนาเรื่องการพูดเป็นทีมหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยก็ตามวิชาใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วจะแบ่งย่อยแล้วเราก็จะมีการบอกคร่าวๆเพราะฉะนั้นครั้งแรกที่ทำเราจะโดนคอมเมนต์เยอะทั้งเรื่องการนำเสนอเนื้อหาและวิธีครั้งที่ดีที่สุดน่าจะเป็นครั้งที่สามเป็นเรื่องเป็นทางการเนี่ยอาจจะต้องฝึกอีกสักพักแต่ว่าความสามารถในการเป็นวิทยากรที่เกี่ยวกับชั้นเดียวกันหรือชั้นเล็กกว่า
นะคะแล้วก็ธงชัยวิทยาจะขยายผลในตัวเองส่วนโรงเรียนทุ่งฝางจะเป็นการขยายผลในระดับชุมชนนะคะแกนนำนักเรียนก็สามารถที่จะนะคะเป็นนักเรียนเป็นทีมวิทยากรซึ่งเป็นนักเรียนแต่ว่ามีคุณครูมีแกนนำชุมชนอยู่ด้วยแล้วก็ไปขยายผลกับคนในชุมชนสร้างการรับรู้ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเด็กๆก็สามารถทำได้ดีนะคะก็มีบ้างที่จะต้องพัฒนาเด็กๆในการที่จะสร้างประสบการณ์ในการที่จะถ่ายทอดนะคะจากความเป็นเด็กแล้วก็สู่นะคะพัฒนาความรู้สู่ผู้ใหญ่ที่อยู่ในชุมชนซึ่งก็เป็นเป็นสิ่งที่จะต้องพัฒนาและยกระดับการเป็นทีมวิทยากรครูขอต่อส่วนโรงเรียนเสด็จวรรณชยางกูลวิทยาเป็นการขยายผลในระดับในระดับประถมศึกษาในพื้นที่นะคะในตำบลตัวเองก็ขยายไปที่วัดโรงเรียนวัดเสด็จนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัชนีอุปนันท์จากโรงเรียนเสด็จวนชยางกูลวิทยาค่ะ มันอีกค่ะ และที่เราเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็คือหนึ่งพัฒนาเด็กเนาะในเรื่องของการไปเป็นวิทยากรที่ให้องค์ความรู้เขาแล้วก็เขาได้เจอกับสถานการณ์จริงว่าปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ในโรงเรียนของเรา ปัญหามันไปจนถึงเด็กเล็ก อันนี้ครูก็ถึงรู้ว่าเออสถานการณ์จริงอ่ะมันมันไม่ได้เรื่องเล็กๆเลย มันไม่ได้แค่ในกลุ่มวัยรุ่นที่เขาแค่ ลองปรากฏว่ามันอยู่ในชุมชนด้วย
ก็จะเห็นว่าจากที่ได้ขยายผลนะคะจากการเป็นวิทยากรครูขอในการที่สร้างกระบวนการเรียนรู้ไปถ่ายทอดให้กับน้องๆเนี่ยเด็กๆสามารถทำได้ดีค่ะแล้วก็ใช้ทักษะและเด็กสามารถแต่ละทีมสามารถพัฒนาทักษะสื่อความรู้ในการสื่อสารให้กับน้องๆและผ่านกิจกรรมที่สนุกสนานแต่ว่าก็ไม่ทิ้งสาระของเรื่องของพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้านะคะในกระบวนการในการที่จะพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะทักษะการป้องกันตัวจากบุหรี่ไฟฟ้าที่มันมาอย่างรวดเร็วในจังหวัดลำปางค่ะก็ถือว่าเป็นต้นแบบในพื้นที่ทั้งสามระดับไม่ว่าจะเป็นระดับ มัธยมขยายผลในพื้นที่ระดับมัธยมตัวเองและก็ระดับมัธยมขยายผลนะคะในระดับประถมศึกษาและก็มัธยมขยายผลในชุมชนทั้งทีมวิทยากรครูขอนะคะแกนนำนักเรียนทั้งหกทีมนะคะสามารถที่จะพัฒนาและมีต้นแบบในสามระดับดังกล่าวไว้นะคะก็ต้องขอบคุณทางสสสสำนักหนึ่งนะคะสำนัก ควบคุมปัจจัยหลักเสี่ยงหลักแล้วก็สสสขอบคุณสมัชชาสุขภาพแห่งชาติแล้วก็ขอบคุณนะคะทีมคณะบุหรี่ไฟฟ้าจังหวัดลำปางศึกษาธิการจังหวัดนะคะที่ได้กรุณาร่วมเป็นทีมกับพวกเราด้วยค่ะขอบคุณไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ